เตือนภัยออนไลน์รายวันผู้เสียหายจากหลายจังหวัดถูกหลอกให้ขายรถติดไฟแนนซ์ผ่านทาง Facebook แล้วเชิดรถหนีเอาไปขายต่อรวมความเสียหายกว่า 80 ล้านบาท ผู้ชมคะเราจะมาช่วยเหลือกันต่อนะคะเป็นเรื่องของผู้ที่ถูกหลอกนะคะให้ขายรถที่ติดไฟแนนซ์ให้นะคะแล้วปรากฏว่าคนที่รับซื้อรถนี้ก็เชิดรถหนีไปนะคะไปติดตามรายงานกับผู้สื่อข่าวของเราคุณธิดารัตน์อนันตรกิติค่ะ
ผู้เสียหายกว่า 30 คนจากหลายจังหวัดรวมตัวร้องกองปราบหลังถูกหลอกซื้อรถยนต์ติดไฟแนนซ์ผ่าน Facebook หลักฐานภาพถ่ายถูกนำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่เป็นภาพถ่ายรถยนต์ที่ถ่ายไว้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะส่งมอบให้กับผู้ก่อเหตุที่อ้างตัวเป็นผู้ซื้อรถ เหตุการณ์นี้เริ่มจากผู้เสียหายโพสต์ภาพรถยนต์ลงในเพจขายรถมือสองติดไฟแนนซ์ ภายในข้ามคืนเดียวผู้ก่อเหตุทยอยส่งข้อความทาง Facebook อ้างสนใจรถที่ลงขายและประสงค์ที่จะเดินทางมาดูรถด้วยตัวเอง หลังจากนั้นมีการโอนเงินดาวจำนวนหนึ่งให้และทำสัญญาซื้อขายไม่นานผู้ก่อเหตุได้หายตัวไปพร้อมกับรถยนต์และไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
เป็นช่วงประมาณเดือนตุลาเจอถี่มากช่วงประมาณ20 21 22คือติดกันเลยอ่ะคือเยอะมากเลย ช่วงเดือนตุลาแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะมา เจอแจ็คพอตก็คือว่าเจอไม่ส่งเลยเนี่ยเดือนมกราที่เจอแบบหายไปเลยพยายามหายแล้วไม่ส่งเลยอ่ะติดต่อไม่ได้ปิดบล็อกเฟซบล็อกไลน์
ผู้กระทำความผิดเนี่ย มาติดต่อขอซื้อรถนะครับ โดย มีเจตนาที่จะไม่จ่ายค่างวดค่ารถให้นะครับ จริงๆ ถ้าผู้เสียหายเกิดขึ้นแค่บางคนเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่พอดีว่า ผู้เสียหายเกี่ยวกับเรื่องนี้มีจำนวนเกือบ100 คน แล้วข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลยคือ ผู้กระทำความผิดเนี่ยมาติดต่อขอซื้อโดยมีเจตนาไม่จ่ายรถแล้วเอารถไป
รถยนต์ที่นำมาโพสต์ขายใน Facebook ของผู้เสียหายทั้งหมดล้วนเป็นรถยนต์ติดไฟแนนซ์ที่ใช้งานได้ไม่ถึงปีและไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์เปลี่ยนชื่อได้ผู้ก่อเหตุจึงใช้เป็นช่องทางในการฉ้อโกง รถเป้าหมายที่ผู้ก่อเหตุหลอกซื้อมากที่สุดเป็นรถกระบะโตโยต้าวีโก้รุ่นใหม่ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 4 เดือนมีรถที่ถูกหลอกซื้อและสูญหายไปแล้วกว่า 80 คัน ปัจจุบันผู้ก่อเหตุยังไม่ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายและยังดำเนินการหลอกซื้อรถติดไฟแนนซ์ใน Facebook อย่างต่อเนื่อง ธิดารัตน์ อนันตรกิติ ไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมครับปัญหานี้เกิดขึ้นบ่อยในสังคมของเรานะคะอยากจะมาเตือนภัยแล้วก็ให้ความรู้พี่น้องประชาชนด้วยใครที่มีรถแล้วรถยังติดไฟแนนซ์อยู่นะคะเอารถมาขายหรือคิดจะขายตั้งใจชมดีๆนะคะผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยกัน4ท่านค่ะซ้ายมือดิฉันท่านแรกเป็นตัวแทนผู้เสียหายค่ะคุณเนวิกาหานนาสวัสดีค่ะ ท่านที่2นะคะก็คือคุณเชษฐาวารุณประภาค่ะ ส่วนท่านที่3นะคะก็คือคุณทัชนนท์พรใบหยกเป็นทนายความของผู้เสียหายค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะอาจารย์เจษฎาอนุจารีนะคะทนายความของรายการสถานีประชาชนค่ะสวัสดีทั้ง4ท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็ยังมีกลุ่มผู้เสียหายนั่งอยู่ข้างล่างอีกเป็น10เลยนะคะท่านผู้ชมตัวแทนคุณเนวิกาก่อนนะฮะคุณเนวิกาไปรู้จักเขาได้ยังไงคะ
รู้จักเขาผ่านทางเพจค่ะ
เขาโฆษณาว่ายังไง
เขาไม่ได้โฆษณาคือเราอ่ะมีการประกาศขายลงเพจเนาะแล้วก็เขาก็เข้ามาติดต่อในทาง
ประกาศก่อน
inbox แล้วก็ไลน์เราแล้วก็มีการโทรเข้ามาติดต่อ
โอ้โหพี่สนใจรถน้องมากเลย
ใช่ค่ะ
อยากซื้อรถน้อง
ใช่
น้องขายเท่าไหร่ ขายดาว
ก็ตอนแรกแจ้งที่เขาขายดาวไปที่ราคา80,000
พี่ขอต่อหน่อยได้ไหม
ประมาณนั้นนะคะ
70,000ได้ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเราตกลงขายดาวให้เขาเท่าไหร่คะ
เราก็เลยตกลงอยู่ที่74,000 4,000นิดๆมีเศษหน่อยเพราะว่าเราต้องเอาตรงเนี้ยไปจ่ายค่างวดล่วงหน้า อ่า
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ส่งรถได้เงินครบไหมค่าดาว
ก็ได้ครบค่ะ
แล้วเขาส่งค่างวดรถให้เราไหม
ค่างวดรถส่งแค่ประมาณ2งวด
แล้วพองวดที่3เกิดอะไรขึ้น
งวดที่ 3นี่คือ เกิดการติดต่อไม่ได้หายไปเลยค่ะก็คือบล็อก
ปกติเราติดต่อเขาช่องทางไหนได้บ้างคะ
โทรค่ะก็มีโทร
โทรศัพท์มือถือเขาเราก็มี
ศัพท์ ใช่ค่ะแล้วก็มีการไลน์เฟซปกติ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีไปที่เขาอาศัยอยู่ที่พักอะค่ะ
อ๋อรู้จักที่พักเขาด้วย
ใช่ค่ะ
หลังจากติดต่อไม่ได้ไปที่ที่พักเขายังอาศัยอยู่ที่นั่นหรือไม่คะ
ไม่พบอะค่ะไม่พบเขาอยู่แล้ว
ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว
ใช่ค่ะ
มือถือติดต่อไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
Facebook อะไรล่ะคะ
บล็อกไปหมดเลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ไฟแนนซ์ว่ายังไงกับเราบ้าง
ก็ไฟแนนซ์ในเรื่องของตรงนี้ ก็เขาก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของเขาแต่ว่า ทางเราก็คงต้องยอมในเรื่องของไฟแนนซ์เจรจาไกล่เกลี่ยกับเขาอีกทีหนึ่ง ค่ะ
ค่ะเอาละนี่คือในกรณีของทางคุณ เนวิกาได้เงินมา
เมวิกา
70,000 นะคะเสียรถไปคันหนึ่งตอนนี้ยังผ่อนกับไฟแนนซ์อยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผ่อนกุญแจกุญแจก็ไม่อยู่ด้วย
กุญแจก็มีกุญแจสำรองค่ะไม่ใช่กุญแจ
แหมมีกุญแจสำรองแต่ไม่มีรถนะ นั่งผ่อนกุญแจสำรองไม่เป็นไรต่อไปคุณเชษฐาก็เขาติดต่อมาขอซื้อรถเรา
ครับ
ตกลงขายกันที่
60,000
ได้เงินค่าดาวเรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยครับ
อ้าวแล้วได้ขายดาวไปเท่าไหร่คะ
60,000นี่จ่ายเบื้องต้น10,000แล้วก็โอนมาอีก15,000ก็เป็น 25,000ครับ
แล้วเราให้รถเขาไปเหรอคะ อ้าวจ่ายเงินยังไม่ครบทำไมให้รถเขาไปล่ะคะ
เบื้องต้นเนี่ยมันเป็นค้างงวดอยู่ แล้ว ส่วนต่างนี่คือ10,000ส่วนที่เหลือเนี่ยเขาก็แจ้งว่าเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ก็คือ ทบที่ค้างไว้
อ๋อจะเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่างวดรถให้เราแล้วจริงๆจ่ายไหมคะ
ก็คือปิด ใช่ครับ ไม่จ่าย
ไม่จ่ายตามตัวเจอกันไหมคะ
ไม่เจอครับ ก็ลักษณะเดียวกันก็คือบล็อกทุกอย่าง
เป็นคนเดียวกันด้วย
ครับ คนเดียวกัน
คนเดียวกันค่ะ
แล้วทำไมเราถึงไว้ใจขายให้เขาคะ
คือ
อ่า
เอาช่วยกัน
เขาแสดงแบบ มี statement มาให้เราดูว่าเขามีที่ทำงานที่แน่นอนและมั่นคง
แล้วไปตามดูที่ทำงานไหมคะ
ที่ทำงานเราไม่ได้ตามแต่ว่าเราดูแค่ statement ที่เขาส่งมาให้รายรับรายจ่ายของเขา
แล้วทำไมไม่ตามเกือบจะไปตามแล้วใช่ไหม
คือตรงนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจว่า เราต้องไปตามแค่ทราบที่อยู่แต่คือถ้าเกิดว่าเรามีเวลาว่างหรืออะไรเราก็คงจะคิดว่าเราก็คงจะเข้าขอเข้าไปดูรถบ้าง
อ๋อ อืมค่ะ
แต่มันมาเกิดเหตุซะก่อน
เกิดเหตุซะก่อนนะแล้วในส่วนของทางคุณเชษฐาล่ะคะ
ของผมเป็นรถกระบะตอนเดียวครับรถคอกซึ่ง เวลาเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็บอกว่าที่บ้านเขาขายผลไม้ทำสวนซึ่งมันตรงกับโจทย์เรารถเราตรงที่แบบ สามารถเอาไปบรรทุกผลไม้ได้อะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ครับ
นี่ก็คือที่เขามาติดต่อเรา
ใช่ครับ
เราก็เลยตกลงขายให้เขา นะไม่ใช่แค่สองท่านนี้นะด้านล่างก็เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ติดต่อขอซื้อรถนะเดี๋ยวด้านล่างใครที่ได้รับเงินดาวไม่ครบบ้างยกมือกัน ที่นั่งอยู่ได้รับเงินดาวครบหมดเลยใช่ไหมคะโอ้ถือว่าโชคดีกว่าคุณเชษฐานะ <laughs> คุณเชษฐายังไม่ได้ครบนะแล้วมีใครได้เบาะแสเกี่ยวกับเขาไหมทุกวันนี้มีใครไปสืบแล้วรู้ไหมคะว่าเขาอยู่ที่ไหนยังไงมีไหมคะ พอเชิญขอไมโครโฟนสักนิดหนึ่งเชิญค่ะ
มีเจออยู่ในที่รถหลุดจำนำครับ
อ๋อ
ของผมเป็น10เพจเลยครับที่เจอรถผมครับเห็นแต่รถ
แล้วเราติดต่อไปหาเขาเขาหลงรับโทรศัพท์เราไหมฮะ
รับครับเขาก็ขายไปแล้ว
อ๋อ
ครับผม
ขายไปแล้ว
ครับ
แล้วเราบอกเขาไงแล้วพี่จะรับผิดชอบผมยังไง
ไม่ได้พูดครับผมไม่กล้าพูดกับเขาเผื่อว่าตำรวจจะใช้ตรงนี้เพื่อจะตามรถได้ครับเลยไม่พูดขู่เขาอะไรอย่างนี้ไม่ขู่เลยครับ
แล้วทุกวันนี้ยังติดต่อได้ไหม ได้ไหมคะ
ติดต่อกับคนที่ซื้อรถไปไม่ได้ครับแต่พวกเพจเนี่ยติดต่อได้
เอาละให้เป็นข้อมูลเอาไว้นะฮะแต่ผู้เสียหายเหล่านี้นะท่านผู้ชมอาจารย์เจษฎาก็พยายามที่แจ้งความด้วย
ครับผม
นะคะเวลาเราไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงบ้างคะ
ก็หลักๆเลยคือเขาจะ ยิงตรงไปที่ใบมอบอำนาจเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้ถือกรรมสิทธิ์ในเรื่องของตัวรถ
ให้ไฟแนนซ์มอบอำนาจมาแจ้งความแล้วไฟแนนซ์มอบไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ก็ไฟแนนซ์ก็ไม่ได้มอบให้ค่ะก็คือให้เรามาดำเนินการทางกฎหมายเอง
คือถ้าไฟแนนซ์มอบก็อาจจะไม่ดีกับไฟแนนซ์ในการดำเนินการใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องถามทางทนายความเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่รวบรวมนะฮะในความเสียหายครั้งนี้ตอนนี้มีผู้เสียหายทั้งหมดกี่คนบ้างคะกี่คนแล้วคะ
ที่ทราบตอนนี้มี80กว่าท่านฮะ
80 กว่าท่านนะคะแล้ววงเงินความเสียหายอยู่ประมาณเท่าไหร่กันคะ
โอ้เงินความเสียหายก็
คร่าวๆ
คร่าวๆก็น่าจะหลัก20 กว่าล้านน่าจะได้
20 กว่าล้านนะคะแล้วปัญหาที่กลุ่ม <coughs> ผู้เสียหายเหล่านี้เจอก็คือแจ้งความแล้วตำรวจไม่ได้รับแจ้งใช่ไหมคะ
ก็ ไม่เสมอไปทุกคนนะ
อ๋อมีรับแจ้งด้วย
มีรับแจ้งแต่ว่า บางรายเนี่ยไม่ติดตามแล้วไม่ได้เรื่องต่อ
อืม
ก็มีบางรายเนี่ยให้ไปเอาหนังสือมอบอำนาจแต่เรื่องนี้ไฟแนนซ์เนี่ยไม่ได้ทุกที่นะที่ไม่ให้หนังสือมอบอำนาจ
ค่ะ
บางที่ก็มีให้
อ๋อดีมากเลยค่ะ
บางที่ก็มีให้หนังสือมอบอำนาจครับ
ค่ะแล้วเราจะดำเนินการต่อยังไงให้ผู้เสียหายเหล่านี้คะ
ก็ เบื้องต้นเนี่ยครับวันนี้เนี่ยก็ได้ไปแจ้งความที่กองปราบเพราะว่าก็เป็นหน่วยงานที่เป็นส่วนกลาง
ค่ะ
เพราะว่าผู้เสียหายแต่ละคนเนี่ยไปที่ท้องที่แล้ว ผู้เสียหายบางคนแจ้งได้บางคนแจ้งไม่ได้
ค่ะ อืม
บางคนต้องไปเอาหนังสือมอบอำนาจก็หวังว่าทางกองปราบซึ่งเป็นหน่วยงานกลางเนี่ยจะรับแจ้งความให้แล้วก็ดำเนินคดีติดตามเรื่องรถยนต์ให้ นะครับ
ค่ะ
พอไปแจ้งกองปราบแล้วเนี่ยทางกองปราบก็รับวันนี้ก็รับ
อืม
ก็เดี๋ยวทางกองปราบเขาพิจารณาว่าจะดำเนินคดีไว้เองหรือส่งไปยังท้องที่
ค่ะ
ก็ดีใจเรื่องนึงนะครับที่กองปราบเนี่ยรับไว้แล้วก็ ถึงแม้จะไม่ได้ดำเนินคดีเองเนี่ยส่งไปยังท้องที่ก็ยังดี
ค่ะ
วันนี้วันที่ไปแจ้งความเนี่ยก็มีเหตุการณ์ก็คือ ทางท้องที่เนี่ย ทางผู้เสียหายเนี่ยติดต่อไปที่ท้องที่
ค่ะ
นะครับว่าไปถึงไหนแล้ว
อืม
ก็คุยกันหน้ากับเจ้าหน้าที่กองปราบเนี่ยนะฮะคุยกันต่อหน้าเลย ทางท้องที่เนี่ยก็ประมาณว่า จะดำเนินคดีต่อใช่ไหมหรือยังไงก็มีคำถามว่าจะยังไงกันต่อนะครับ ทางผู้เสียหายก็เลยสงสัยทางกองปราบเนี่ยก็เลยคุยให้ ก็คุยกันไปคุยกันมาแล้วครับกองปราบก็บอกว่าท้องที่รับไปเถอะ อะไรประมาณนี้ฮะก็อย่างน้อยๆเนี่ยยังดีใจว่าผู้เสียหายเนี่ยยังได้แจ้งความ
ค่ะโดยกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมดนะฮะลักษณะรถที่ถูกหลอกซื้อไปเนี่ยจะเป็นรถกระบะเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะก็มีทั้งรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ก็มี
อ๋อมอเตอร์ไซค์ก็มี
มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่จะเป็น PCX
อ๋อ
ส่วนใหญ่เป็น PCX
ค่ะทั้งมอเตอร์ไซค์นะอาจารย์เจษฎามอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะมีหมดเลยนะคะแต่ปัญหาที่เจอเหมือนกันนะอาจารย์ไฟแนนซ์บางที่ยอมมอบอำนาจ
ค่ะ
ครับ
บางที่ไม่ยอมมอบอำนาจพอไม่มอบอำนาจแจ้งความยิ่งเป็นไปไม่ได้อาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
จริงๆเรื่องอย่างเงี้ยเคยขึ้นศาลไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เถียงกันว่าคนที่เป็นคนเช่าซื้อเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะไปดำเนินคดี ได้หรือไม่นะฮะ
ก็คือพี่ๆเหล่านี้นี่แหละที่ไปซื้อรถมานะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ศาลเขาก็พิพากษาไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปจ่ายหนึ่งงวดเนี่ย หมายความว่าเราเป็นเจ้าของ
ค่ะ
หนึ่งงวดละนะฮะ ถ้าจ่ายไป10งวดเราคือเจ้าของ10งวดละนะฮะเพราะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องทุกข์ไปดำเนินคดีเองโดยไม่จำเป็นจะต้องขอให้
ค่ะ
Finance เป็นคนที่จะมอบอำนาจให้นะฮะ
อ๋อ
จริงๆเนี่ย Finance ที่ไม่กล้ามอบอำนาจให้เนี่ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยในทางกฎหมายแล้วเนี่ยคนที่เอารถที่ มี Finance เป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยนะเอาไปขายเนี่ย ไฟแนนซ์เนี่ยเขาเป็นผู้เสียหาย
ใช่
ด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นโดยปกติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่เคยยอมมอบให้คนที่ยอมมอบให้หมายความว่าเขาไม่ติดใจที่จะเอาเรื่องกับเรา
ค่ะ
นะครับ
เป็นบริษัทไฟแนนซ์ที่น่าติดต่อด้วยมากเลยนะ
ครับผม
ดิฉันว่านะ ก็คือค่อนข้างจะใจดีใจกว้างแต่ว่าในการดำเนินการนะฮะอาจารย์เจษฎาหากแม้ว่าไฟแนนซ์ไหนไม่ยอมมอบอำนาจเนี่ย เราจะไปขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจรับแจ้งความยังไงได้บ้างไหมเพราะบางที่บอกเอ้ยไม่มีใบมอบอำนาจคุณไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์คุณแจ้งไม่ได้
เวลาไปแจ้งความแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความเนี่ยให้เขาเขียนบันทึกมาเลยว่าไม่รับแจ้งเพราะอะไร
ค่ะ ไม่รับแจ้งเพราะอะไร
แล้วร้องเรียนไปยังผู้บังคับบัญชาเขาเลย
ตามหลักต้องรับแจ้งใช่ไหมอาจารย์ถึงแม้ว่า
ครับผม จะใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องรับแจ้งไว้ก่อนแล้วสอบสวนแล้วไม่เป็นความผิดก็แทงความเห็นมาว่าไม่ผิดหรือยังไง
อ๋อ
นะฮะแต่ไม่ใช่มาบอกว่าไม่รับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ต้องไปร้องเรียนเจ้านายเขาเลยครับ
ก็ขึ้นไปหาผู้กำกับชั้น2เลยชั้น3 เลยนะคะอันนี้เป็นความรู้ในแง่ของกฎหมายด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้เพิ่มมากขึ้นก็คือในพฤติกรรมของคนร้ายรายนี้เพราะว่ามีผู้เสียหายถึง80คนด้วยกันนะฮะแล้วก็
ครับผม
คนร้ายนี่คนเดียวกันเลยใช่ไหมพวกเรา
คนเดียวกันค่ะ
อ่ะไหนใครเจอหน้าเขาแล้วจำรายละเอียดได้เยอะคนน้องผู้ชายเสื้อดำก็ได้เขาอายุประมาณเท่าไหร่รูปพรรณสันฐานยังไงฮะ
คน27กับประมาณเกือบ30ครับเกือบ 30
มา2 คน
ครับ32 32หนึ่งคนครับ27คนครับ
อ๋อผู้หญิงทั้งคู่ไหมคะ
ผู้หญิงทั้งคู่ครับ
ผู้หญิงทั้งคู่
ครับ
นะ27คนหนึ่ง32คนหนึ่งสวยไหม
โอ้โห อ้วน
โอ้โห คนอ้วนผิดตรงไหนคนอ้วนไม่ผิดผิดตรงคุณทำไม่ดีนี่แหละผิดตรงคุณหลอกเขานี่แหละนะฮะเสร็จแล้วลักษณะคำพูดเขาที่มักจะทำให้พวกเราหลงเชื่อแล้วก็ ยอมขายรถให้เขาเขาจะพูดประมาณไหนเผื่อคนชมดูอยู่เอ้ยเหมือนคนที่โทรศัพท์มาคุยกับเราเลยเนี่ยเชิญค่ะ
เขาโทรมาหาผมแบบว่าแนวว่าจะ เอารถไปแบบขายของอะไรครับแล้วพ่อก็ป่วยจะเอารถไปพาพ่อไป โรงพยาบาลอะไรครับเขาบอกว่าประมาณเนี้ยครับ
เหตุผลดีน่าสงสารน่าเห็นใจ
ครับ ผมก็เห็นใจ แต่ผมเลยก็ทำสัญญา แบบว่าให้เช่าไปเพราะยังไม่ได้เปลี่ยนสัญญาผมก็บอกว่าทำสัญญาแบบเช่าไปก่อนนะพี่ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ เอ๊ะในกรณีทำสัญญาให้เช่าไปก่อนนี้ช่วยไหมคะอาจารย์เจษฎาคะ
ก็ ช่วยได้ครับอย่างน้อยสุดก็คือไม่ได้มีเจตนาที่จะโอนกรรมสิทธิ์นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย เวลาที่จะทำเรื่องพวกนี้เนี่ยคือถ้าทำรายเดียวเนี่ย ไม่ค่อยเห็นภาพรวม
ค่ะนี่80 ราย
แต่พอทำภาพรวมออกมาแล้วเห็น80รายจะเห็นได้ชัดเลยว่านี่คือกระบวนการ
เข้าข่ายข้อหาอะไรได้บ้างคะอาจารย์เจษฎาคะ
อย่างน้อยสุดก็เป็นการฉ้อโกงนะครับ
หนึ่งฉ้อโกงแน่นอน
ครับผม
และการติดต่อซื้อขายกันผ่านออนไลน์นี่จะมีความผิดไหมคะอาจารย์คือ การติดต่อกับผู้เสียหายเหล่านี้ใช้ออนไลน์อะค่ะอาจารย์
อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของความผิดคอมพิวเตอร์ถ้าเป็นเรื่องข้อความมันเป็นเท็จอะไรใส่เข้าไปนะครับนั้นแต่ว่าหลักใหญ่ก็คงมาอยู่เรื่องของทรัพย์มากกว่า
ค่ะณนาทีนี้นะคะพวกเราผู้เสียหายอยากให้ทางกองปราบก็ดีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยจัดการยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
อยากให้ตามรถคืนครับหรือไม่ก็ชดใช้เอาเงินที่ว่าค้างไฟแนนซ์อยู่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ไปใช้ไฟแนนซ์ครับ
จะได้จบเรื่องกัน
ปิดเรื่องไปแล้วครับจบไปครับ
แสดงว่าทุกวันนี้เขาก็ติดต่อหาซื้อรถอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบว่าเขาติดต่อหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีความเคลื่อนไหวของเขาเลยว่าเขาอยู่ไหนครับตอนนี้
ค่ะคือในส่วนของทางผู้สื่อข่าวของเชิญค่ะอาจารย์เจษฎา
มีประเด็นที่บอกว่า ติดต่อไปยังเพจที่เขาจะขายรถมือสองกันนะฮะ
ค่ะ
เพจอันนั้นเนี่ยอาจจะมีความผิดในเรื่องของการรับของโจร
ข้อหา ก็คือรับซื้อรถจากผู้หญิงคนนี้แล้วมาโฆษณาขายต่อ
ครับผม
ของผมมี
เป็นหลักฐานค่ะ
นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเพจนี่คือปิดการขายไป
อ๋อ นี่คือรูปรถเรา
นี่รถผม
รถผม
ครับผม
เอาไปขายไม่ถามผมสักคำ
อันนี้ออกได้ไหม
ครับ
ว่าผมอยากจะขายไหมนะคะแล้วก็อ๋อขายรถหลุดจำนำถูกที่สุดใน3โลกโอ้โหท่านผู้ชมที่เคารพโฆษณา
เป็น10กลุ่มนะครับ
แถมบอกปิดการขายจ้าขอบคุณทีมงานและลูกค้ามากๆค่ะ นะคะเขาทำเหมือนรถเขาเองเลยนะจ่ายเงินก็ยังไม่ครบนะฮะอาจารย์อันนี้เข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์ 100% เลยไหมคะอาจารย์ถ้ามีหลักฐาน ทำนองนี้
อันนี้เขาอาจจะไม่ได้เป็นข้อความมันเป็นเท็จ
อ๋อขายได้จริงๆ
นะครับ นะฮะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่ารถมาจากไหนนะอาจารย์
ครับผม
แต่คนที่โฆษณาหรือช่วยขายนี่รับซื้อของโจร
คนที่ซื้อไปเนี่ยจะมีปัญหาในการรับโอนกรรมสิทธิ์ของตัวรถตัวนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นผู้เสียหายในเรื่องของความผิดในเรื่องการหลอกลวงตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นความผิดคอมพิวเตอร์ส่วนนั้นอาจจะผิด
เพราะสงสัยอยู่เหมือนกันนะฮะว่าคนซื้อรถอย่างนี้เนี่ยเขาจะโอนกรรมสิทธิ์ได้ยังไงในเมื่อกรรมสิทธิ์ยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่ใช่ไหมคะ
คือถ้ารู้กันส่วนมากก็คือซื้อไปแล้วก็ไม่ไปโอนทะเบียนนะครับก็ใช้มันทั้งที่อย่างนี้หรือไม่ก็ไปรื้อเป็นซาก
ซื้อแบบผิดๆนี่แหละ อ๋อค่ะนี่คือในลักษณะรูปการที่กระทำความผิดแต่ว่าเราไม่แน่ใจนะฮะว่าคนร้ายจะยังหลอกลวงกันอยู่หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
ก็มีข้อเท็จจริงจากบางท่านนะครับ
เชิญ ค่ะ
คือ เป็นช่วงหลังๆและช่วงธันวา61ต้นปี 62เนี่ย
ค่ะ
ก็ ยังมีซื้อขายกันอยู่เพียงแต่ว่า ใช้ คนต่างด้าว มารับรถแทน
ผู้หญิงสองคนนั้นไม่มาออกหน้าแล้ว
ใช่
อ๋อ
ก็จะเป็นผู้ชายงานนี้เป็นผู้ชายเป็นคนต่างด้าวแล้ว
ค่ะ
นะครับมารับรถแทนมาแต่ว่าการพูดคุยเนี่ยยังคงเป็นผู้หญิงสองคนนี้อยู่เหมือนเดิม
เขาก็อาจจะแต่งเรื่องว่าเดี๋ยวพี่ให้ลูกน้องพี่ไปรับนะ
อะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวพี่ให้ญาติพี่ไปรับนะให้คนงานพี่ไปรับนะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นลักษณะที่เขาแต่งเรื่องมาโดยผู้เสียหายของเราอะนะคะที่หวั่นกลัวกันค่ะอาจารย์เจษฎากลัวรถจะออกไปนอกประเทศ ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มีใครได้รับเบาะแสบ้างไหมคะว่าเห็นรถเราไปอยู่ตามแถวชายแดนมีรถใครมี GPS ติดตามเบาะแสได้บ้างไหมคะ ว่ายังไงนะคะขอไมโครโฟน
ของผมมีแต่ว่าแบบ ไม่รู้จักครับทักเฟซมาบอกว่ารถคุณอยู่ตรงนี้ตรงนี้ครับอยู่ที่อำเภอคำตะกร้าสกลเอย สกลนครนะครับ
สกลนครแล้วเราตามไปดูไหม
ครับ ไม่ได้ตามครับพอเย็นเขาทักมาอีกทีบอกว่าเจอแต่วีโก้อะไรเงี้ยครับเจอแต่รถไม่มีรถรุ่นนี้ครับครับ
อ้าว ค่ะ
เหมือนเขาสับหลอกอะ ผมก็งง
สับขาหลอกเราเขารู้ว่าเราเป็นนักฟุตบอลหรือเปล่าเนี่ยนะเราไม่ใช่นักฟุตบอลตอนนี้เราเป็นผู้เสียหายอยู่นะฮะแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวพวกเราจะรวมตัวกันใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
จะไปร้องเรียนกับทางศูนย์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่คะ
ก็แผนไว้ไม่19ก็20เดือนมีนา
19 หรือ 20 มีนาที่จะถึงนี้จะรวมตัวกันครั้งใหญ่ ไปร้องเรียนกับท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากให้สองท่านนี้ได้บอกวิธีป้องกันตัวสักนิดหนึ่งได้ไหมคะถ้าหากใคร
ครับ
กำลังคิดจะทำเหมือนเราเนี่ยนะขายดาวรถเนี่ยอยากเตือนภัยกันยังไงบ้างคะ
ก็คือถ้าแนะนำได้นะคะก็คือให้ทำสัญญาเปลี่ยนสัญญาให้เรียบร้อยก่อนที่จะมอบรถถ้าทำสัญญาแล้วทำสัญญาซื้อขายแบบปกติเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอามายืนยันใช้เป็นหลักฐานได้นะคะก็ให้ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนสัญญาเสร็จให้เรียบร้อยให้มันเป็นชื่อของเขาจริงๆเราถึงเอารถมอบให้เขา
ถ้าเปลี่ยนชื่อยังไม่เสร็จเราไม่ให้รถเด็ดขาด
ค่ะ ก็ยังไม่ต้องให้ดีกว่าค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของทางคุณเชษฐาล่ะคะอยากจะฝากเตือนภัยกันยังไงคะ
ถ้าในส่วนของผมผมแนะนำคืนไฟแนนซ์ดีกว่าครับ
ถ้าเราส่งไม่ไหวจริงๆนะ
ใช่ครับ
ปลอดภัยกว่าเยอะ
ปลอดภัยกว่า
นะคะดีไหมคะอาจารย์เจษฎาคะ
โดยหลักการแล้วเนี่ยควรจะจูงมือไปหา Finance เลย นะครับแล้วเปลี่ยนสัญญากันที่นั่นนะฮะ
ค่ะ
Finance ก่อนจะให้ทำสัญญาใหม่เขาก็คงเช็คเรื่องเครดิตของคนที่มาซื้อใหม่ ถ้าไม่ผ่านเราก็ไม่ควรจะขายอยู่แล้ว
จะได้มีคนช่วยเราตรวจสอบ
ครับผม
นะเพราะไฟแนนซ์เขาคงดูละเอียดยิบยิบพอสมควรเหมือนกันนะคะแล้วน้องด้านล่างเป็นตัวแทนผู้เสียหายถ้าเกิดว่าคนที่เขามาหลอกซื้อรถเรานั่งดูรายการอยู่เนี่ยกำลังจับใจความว่าพวกเราพูดยังไงบ้างอยากฝากถึงเขายังไงบ้างคะฝากบอกว่า
อย่าขายดาวอย่างนี้เลยครับ
อย่าหลอกกันเลย
อย่าหลอกกันมาทำแบบถูกกฎหมายดีกว่า อย่างผมนี่เคยโทรไปหาไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ผมถามว่าสามารถขายให้เขาไว้ก่อนได้ไหมไฟแนนซ์บอกได้ผมก็เลยปล่อยเลย ครับผม
เหรอคะ
ครับก็ผมถามว่าพี่สามารถเปลี่ยนสัญญาได้ไหมไฟแนนซ์บอกยังไม่ได้ครับต้องครบปี
ต้อง6 ปีแต่ขายได้ไหมขายได้
ใช่ ขายได้ก็เขาก็ไปเลยวันนั้น
อ๋อไฟแนนซ์บอกเหรอ
ใช่
ไฟแนนซ์ก็แนะนำ ยังไงอยู่นะคะอาจารย์เจษฎาไฟแนนซ์ที่ไหนกันเนี่ย <laughs> แต่ตามหลักไม่ควรแนะนำอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์เจษฎา
ครับ ครับผม
เอาล่ะคุณผู้ชมครับคือเราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยนะฮะเวลาที่มีคนเข้ามาติดต่อเรานะถ้ามาดีก็ดีไปแต่บางทีมีเจตนาแฝงนี้ก็ให้อิงกฎหมายเป็นหลักอะไรที่ไม่ถูกกฎหมาย ไม่ต้องไปทำดีกว่าใช่ไหมฮะอาจารย์เจษฎา
ครับผม ครับ ทำให้ถูกกฎหมายสบายใจดีกว่าครับ
ค่ะนะแล้วถ้าเกิดมีสิ่งใดที่เดือดเนื้อร้อนใจก็ รายการสถานีประชาชนพร้อมเป็นสื่อกลางให้นะเดี๋ยวเราจะประสานงานกับทางท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานให้รอรับพวกเราที่จะไปแจ้งนะแต่ว่าระหว่างนี้ก็พวกเราเตรียมหลักฐานเอกสารให้พร้อมมูลที่สุดนะยิ่งพร้อมเร็วเท่าไหร่ยิ่งไปพบยิ่งเร็วยิ่งดีนะเผื่อรถเรายังไม่ข้ามไป นะคะเผื่อไว้นะท่านผู้ชมเอาละค่ะยังไงก็ต้องขอบพระคุณทั้ง3ท่านอย่างยิ่งที่เป็นตัวแทนนะมาพูดคุยเตือนภัยในเรื่องนี้ขอบพระคุณมากค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะทีมงานทุกคนนะคะอาจารย์เจษฎานุจารีแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ